อย่ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
Yo yo yo
Skill One Mic เย้เข้ามาสู่รอบสองอีกแล้วครับพี่
สุดยอด ครับผม
วันนี้เป็นคู่ที่สามของรอบที่สอง
ใช่แล้ว โอ้โห หลายคนแฟนคลับวันนี้สาย
สายเยิ้ม
สายเยิ้ม
เดี๋ยวแปลแปลเป็นไทยว่าได้สิทธิ์มีนวะ
สาย สายเยิ้ม
สายเยิ้มเออสายเยิ้มวันนี้สายเยิ้ม
เสือเยิ้ม เยิ้ม อ่าน้ำลายเยิ้ม
ย้อยย้อยติ๋งติ๋ง
อ่าโอเคอ่ะวันนี้เรามีคู่เข้าแข่งขันเข้ามาทั้งหมดสี่คนนะ
ครับ
ครับผมแต่เราจะแข่งคู่แรกก่อนเลย
อ่าคู่แรก
เรา เราได้กาเป่ายิงฉุบกันเรียบร้อยแล้ว
ครับเชิญเขาขึ้นมาก่อนดีกว่าพี่
ดัง ดังนั้นเราขอพบกับ RASTA MONKEY ครับและผู้ท้าชิง JAHMAOW ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเย้
ไอ้สองคนนี้จริงๆมันไม่ได้เจอกัน
เนี่ย อ่า
จริงๆไอ้ลิงนี่ชนะมาเพราะว่าโดน
ไอ้ลิง ไอ้นั่นแพ้บาย
ชื่ออะไรนะ
โฟแมนโฟแมน
โฟแมนโฟแมนโดนโฟแมนชนะแต่ว่ามัน
มันไม่มา
มันสละสิทธิ์
ใช่สละสิทธิ์ไป
อ่า วันนี้ก็ RASTA MONKEY เข้ามาแทน
บอกว่าให้โอกาสพี่ RASTA MONKEY แล้วกันครับโอ
ผมไม่อยากแกล้งคน้แก่เอ๊ะไอ้เหี้ยมึงอย่าทำหน้าเครียดดิเหี้ย
วันนี้เขาบอกว่าเขาจะไม่มาจีบกันนะครับ
จะดูดปากเลย
ปกติเขาเคยเขาเคยเจอมาก่อนนะ
เออใช่เคยเจอกันมาก่อน
อ่า และแต่ละรอบเนี่ยแม่งจีบกันหวานแหววกันนุ่งกันนิ่งกันที่หมายเลย
ดูดปากได้เต็มที่นะกูจัดกูจัดให้เลย
แต่วันนี้ วันนี้งาน Skill One Mic อย่าให้เสียชื่อนะครับผม
อ่ะ พูดที่อะไรเนี่ยโอเคครับผมเมื่อกี้เราเป่ายิงฉุบเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว RASTA MONKEY ไปก่อน
RASTA MONKEY ไปก่อน Skill One Mic พร้อมหรือยังโอเคจัดเลย round one RASTA MONKEY ปะทะกับ JAHMAOW RASTA MONKEY เริ่มก่อน ดี เจ Rock that shit
Yeah, Rasta Monkey, Yo Yo Hip Hop, Jama. Yeah. Yo. สวัสดีครับ JAHMAO Hi Hi.
สวัสดีครับพี่คง JAHMAO ก็ผมเจอพี่แล้วพี่คงจะมงเอาเอาก็ได้อย่างพี่ก็คงไม่มีใครเอาก็ผมจะพาไปท่าแพเดี๋ยวพาเกเข้าไปเด้าอ่ะโย่ชุดพี่ก็ไม่ซูซี่โอ้โหก็ดึงมึงก็ดึงกันตุ๊ดซี่เย่เสื้อมึงก็อยากจะออฟสวยมึงใส่ใส่สตูซี่ไอ้เย่กูรู้ว่าแม่งคุยคุยถอกอย่ามาคิดมึงก็คุยลอกมึงก็เจอกูถึงบัวคุยมึงให้อมหอกโย่โทษทีก็จะมาว่าทำหน้าเข่งโทษทีนะผมไม่ใช่กับเพื่อนเล่นโย่กูไม่สนหรอกก็รุ่นพี่มึงเจอกูกูก็รุ่นนี่โย่กูไม่สนใจดอกไอ้ห่าเพื่อนหน้าอย่างมึงก็ลูกอีดอกโย่พวกกูกูไม่เคยเก่ากูไม่เคยเห่าแต่หน้าอย่างมึงก็คงจะโดนเกเอาเมียอย่างมึงเมียมึงก็คงจะโดนนะกูเอากูไม่สนหรอกไอ้พวก เทา Yeah that's why that's why ยังไม่หมดกูยังไม่หมดกูฆ่ามึงแล้วกูก็เอายิงใจเป็นศพโย่ Yo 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 thank you ขอบคุณครับ
เออเปิดมาแบบสวยงามเลยเออสวยงามเลยนะสวยงามดีโอเคจัดไป round one JAHMAOW let's rock it
Yeah Yeah ขอเสียงหน่อยเร็ว อ๋อ ลิง ว่าไง Yeah
มึงคิดว่าเก๋าเลยสัตว์ที่แท้จริงมึงอ่อนหัดไอ้ลิงมึงอย่ามาพึ่งอย่ามาสู้กับกูมึงอย่ามวยมวยวัดเออ มึงแค่มวยวัดอย่ามาจัดเดี๋ยวกูจัดให้มึงหนักหนักมึงแค่โดนกูนะของเดี๋ยวให้มึงโดนมีของดีให้มึงโดนมึงเอาป่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องกูรับรองมึงได้พันลำมึงได้เมาอยู่เมาสุดอยู่ตรงนี้มึงคงไม่รอดเจอกูตรงนี้มึงคงต้องจอดเจอกูมึงต้องมาไปฝันไปฝันร้ายนี่แหละพอกูจับไหม อ๋อมึงจะมามาทำเก่าสิกูนี่แหละครับเตรียมพร้อมจะลงรูถึงรามกูยังดูไม่ค่อยจะเจ๋งแต่กูไม่ได้เบ่งเพราะมึงกูรุ่นไหนมึงต้องฟังไว้อ๋อ กูพร้อมจะเตรียมใจเยี่ยม รามกูไม่ค่อยจะมีอะไรแต่วันนี้กูพร้อมมาคิวมึงให้มึงเตรียมใจ อ้อ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะลิง แต่วันนี้อ่ะ ขอบอกว่าของจริงมันต้องมีลิงเว้ย
ไอ้เหี้ย มามาถึงก็ชวนกันกลับบ้านเลย
อ่า
มาถึงก็ชวนกันกลับห้องเลยกูบอกแล้วไอ้เหี้ย มันคู่จิ้นกันนะคู่เนี้ย
อ่ะต่อเลยดีกว่า
โอเคหนึ่งนาทีเป็นของท่าน Let's rock it RASTA MONKEY
ว้าวเฮ้ยขอมือหน่อยโย่ฮะ Get high you wanna get โยโยโยเอายังไงพี่ก็อยากจะพาชวนผมไปพันลำแต่โทษทีนะครับผมบอกว่าโคตรขำพี่น่ะพันลำแต่ผมน่ะผากป้องอ่ะไม่พอใจหรือว่าพี่แม่งจะคล่อง เยี่ยพวกผมก็ไม่ไม่เก่าดีแต่พวกผมก็บอกเลยว่าของผมก็ของดีก็อยากจะเจอผมก็ผมก็มีก็ของฟรีเอาควยไหมครับผมมีให้อมดีดี Yo that's why หน้าอย่างมึงเลยกูคิดมึงก็คงไอชิบหายหน้าอย่างมึงก็คิดก็รู้รู้เนี่ยว่าใครก็จ่าเมาอย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่าเมาไงหน้าอย่างมึงเลยมึงก็เหมือนตัวประหลาดกูเห็นนะมึงเหรอเยี่ยมเหมือนพยาธิในหนังไข่มึงก็รู้ดีกูน่ะหนังไกลมึงก็รู้ดีกันหน้ามึงก็เหมือนกับหนังหนังไรโยมึงก็เมาแล้วกูก็เมาแล้วแล้วมึงก็คงจะคาดแคล้วกูยิงมึงตายแล้วมึงก็คงจะนอนถมกูสับมึงตายแล้วกูก็เอาแม่งไปอมโยมึงก็รู้ว่าอมอะไรกูก็อยากจะอมแต่มึงก็คงจะเมาไปย่าก็แดนไลชีวิตกูไม่เคยจะคิดที่จะโฟแต่หากมึงควรจะคิดสักนิดเวลามึงโฟล
อ่า เฮ้ยแม่งสวยงามว่ะสวยงามว่ะคู่เนี้ย โอเค JAHMAOW จัดไปเลย Let's rock it
Yeah อ่าฮะ Yeah กูกลับมาครั้งนี้กูมาจัดเต็มจัดให้มึงจัดหนักให้มึงรู้ว่านี่แหละของจริงของกูมีจริงไม่ใช่ของปลอมอย่างมึงโอเบของดูขอดูในหมอยมึงมีกี่สลึงความคิดของมึงยังแค่หางอึงนี่รองเท้าของมึงรองเท้าอะไรของมึงเขียวเหลืองแดงคงมาซื้อราคาแพงโอ้โหแม่สายหรือไม่ก็จีนแดงแว่นตาของมึงจะใส่มาทำไมของมึงเก่าของมึงกากเอาไปหน่อยไหมของกูมีในห้องมีอยู่อีกเพียบของมิงเม่นิดหน่อยกูอย่ามาอย่าเทียบของกูมีเป็นของแรงที่ก็โลกมึงรู้จักไหมเนี่ยทำให้มึงนั้นตาแดงเฮ้ยขอโทษทีที่น้ำลายกูไหลเพราะว่ากลัวกูลื่นไหลทำให้มึงและรู้จักไหมนี่แหละจ้าเมาทำให้คนได้รู้ทำให้คนได้ดูนี่แหละของจริงไม้กูนะซาเดมาตะฟักกับกูมึงจะเจอกับกูรับรองมึงหัวมึงเป็นรูมาตะฟักอะ Yeah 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 อ่าฮะ Yeah yeah ปล่อยไปกี้มาก่อนขอเป็นชุดหนักแต่ตอนเนี้ยผมขอพักเอาไอ้นี่ไปจัดหนักแล้วทำให้มึงนั้นนอนหลับ
ไอ้เหี้ย ความคลาสสิกมันอยู่ตรงนี้ที่เพื่อน
แหม
พวกมึงแม่งแรปสดกันจริงๆอ่ะ
สุดยอดไม่เคยคิดว่า
หรือหรือใครจะเถียงว่าแม่งมันจดมา พูดจริงๆกูอยากดูราวสามอ่ะ
อ่า
ขอดูราวสามตอนนี้เลยเอาใส่ไปด้วย
เอาใส่ไปด้วยอ่ะ
เอาใส่ไปด้วยขอดูราวสามเลย
อ่ะ RASTA MONKEY
โอเค
Time for you bro.
ขอสามสิบวิพอ Let's rock it RASTA MONKEY Round three.
Yo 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 hip hop yeah that's why ทำชีวิตสุเกตไทยทำยังไงชีวิตกูก็ชิบหายก็จะมาเขาใส่บิงกูก็ของจริงก็ทำยังไงครับกูก็จีนแดงก็ทำยังไงดีไนกี้กูก็ของจริงแต่กูทาสีมันเลยออกแต่ bling bling Yo ก็สามสีกูนำมาแปลกก็รู้ดีก็ใครก็รู้ผมก็มีอะไรเข้ามาแจกก็ใครอยากแดกอยากจะดูอยากจะยำเอามาเขียงมาเลยเดี๋ยวผมจะพากันไปยำอ้าวยังไงดีพี่เมากันแล้วครับเอาไปดูดกันสิพี่ อ้าวเมากันก็ตาแดงก็เจอยังไงเราเราก็สายเขียวเหลืองแดงอ่าแดดรอยชีวิตเราก็เมาไปก็เหมือนกับเห็นแต่ควันไฟก็ผมก็อยากจะเข้าไปก็คุณก็รู้ก็อยากจะดูแล้วมันก็จับใจก็รู้ดีก็คุณทุกคนมาสเก็ตไฮนะเอาไป
โอ้ โอ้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 
ไอ้เหี้ยสรุปวันนี้สรุปวันนี้แม่งสายเขียวเลยมา
เออใช่ สุดยอดสุดยอด
โอเคจัดไป round three JAHMAOW สามสิบวิ let's rock it
อ๋ออ๋อ ลิงลิง สไตล์มันโคตรเจ๋ง ฮะ เฮ้ยไอ้ลิงสไตล์มึงไม่โคตรบอลโลเจ้าคนในกระเป๋าเฮ้ยแม่งมีแต่คลิปโป้ อะไรวะ สวัสดีครับไอ้กากผมจะชื่อ JAHMAOW เอาซีซั่นซีซั่นหน่อยไหมมันจะได้ลดความกากหน่อยนึง คืนนี้เขาฝากมาเขาบอกว่าเจ็ดแหลกแต่คืนนี้เขาบอกว่าพวกเราไม่เจ็ดแหลก ผมสายคิวครับไม่ใช่สายปีนลิงแต่ปีนี้ครับผมบอกว่าผมจะเป็นคิง
ไอ้เหี้ย
สุดยอดนะครับ
แม่งชวนกันกลับบ้านไปเย็ดอย่างเดียวเลยเสร็จ บอกแล้วแม่งคู่จิ้น
โอเคขอเดี๋ยวเราเราขอเสียงหมดเลยไหม
เอออยากฟังเสียงคนในนี้ก่อน
อ่า ขอเสียงถ้าคุณชอบ RASTA MONKEY ขอเสียงให้ RASTA MONKEY เลยครับ
เดี๋ยวใครชอบJAHMAOWขอเสียงดังๆหน่อยเว้ย
อ่าอ่า
โอเคสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับใครชอบJAHMAOWก็ เม้นไว้ว่า
จาเมาใครชอบรัสตามังกี้
จาเมาใครชอบรัสตามังกี้ก็เม้นไว้ว่า RASTA MONKEY
ครับผมวันนี้แล้วเจอกันใหม่ครับเทปหน้า
เดี๋ยวกลับมาลอยกันใหม่ <laughs> Skill one ไหม